ใน working experience เนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ย ใน Super Resume เนี่ยเขาจะมีบอกว่า company industry บ่อยครั้งเนี่ย candidate ถ้าอยู่ใน resume format อื่นเนี่ยบางทีเขาจะไม่ได้บอกออกมาว่าบริษัทเขาทำอะไร ซึ่งบางทีเราก็ดูไม่ออก คือบริษัท XYZ ที่เราไม่รู้ว่าเป็นบริษัทอะไรเลย เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วเราบังคับว่าโอเค คุณต้องบอกเราว่า company คุณอยู่ใน industry ทำอะไรนะครับ แล้วมี number of employee เท่าไหร่ เพราะตัวนี้จะบ่งบอกได้ว่าบริษัทเขามี system แค่ไหน บริษัทที่มีคนทำงานแค่ 10 คนเนี่ย system ของเขาเนี่ยจะไม่ strong นะครับ ถ้าเกิดบริษัทที่มีคนทำงานเป็นร้อยเป็นพันอย่างนี้ เราจะรู้เลยว่าระบบเขาจะต้องแน่นมาก เพราะเขาต้องอาศัยระบบในการควบคุมคนนะครับ ตรงนี้เราสามารถ refer experience ของเขาได้ว่า experience เขา weight ดูแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าตำแหน่งเขา manager ก็เหมือนอาจจะ manager เท่ากัน แต่ว่าคุมคนไม่เท่ากัน ตัวนั้นก็เป็นตัวบ่งบอก system เพราะฉะนั้น Super Resume เขาบังคับอยู่แล้วว่าคุณจะต้องกรอก พวกนี้นะครับ มีลูกน้องได้กี่คน เขามีลูกน้องกี่คน ซึ่งพวกนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่จะบ่งบอกประวัติคือ background ของตัว experience ให้แน่นนะครับ ในนี้มีพูดถึง start salary กับ salary ปัจจุบันนะครับ เราจะเห็นเลยว่าเขาโต เพราะว่าเขาย้ายงานหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดในบริษัทของเขาเอง เขายังไม่สามารถโต คือทำงานหลายปีไม่ได้ขึ้นเงินเดือน หรือว่าขึ้นเงินเดือนน้อยมาก เราจะรู้ว่าบริษัทเก่าเขาซึ่งเขาทำงานมาเป็นปีแล้วเนี่ยเขาดู value ยังไง HR เราสัมภาษณ์เขาเนี่ยเราอยู่กับเขาอาจจะ 15 นาที ครึ่งชั่วโมง เราไม่มีทางรู้ได้จริง ๆ จังๆว่าเอ้ยจริง ๆ แล้วไอ้ value ของ candidate ที่อยู่หน้าเราเนี่ยvalue แค่ไหน เพราะฉะนั้นเราอาศัย background ทั้งนั้น background จาก salary ของเขาจาก start position ไปสู่ latest position ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ในนี้มี start position กับ latest position นะครับ เพื่อที่จะทำให้เรารู้ว่าเขาโตไหมเขาโตจากถ้าใครที่โตจากภายในเนี่ยแน่นอนกว่าเยอะนะครับ รวมทั้งบางทีเขาบอกตำแหน่ง position ของเขามาใช่ไหมว่าเป็นอะไร แต่ว่า equivalent market position เนี่ยก็เทียบได้เท่ากับอะไร เพราะว่าแต่ละบริษัทมีการตั้งชื่อตำแหน่งไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ส่วนนี้ถึงแม้ว่าจะให้ข้อมูลที่ยาวสักนิดหนึ่งอย่างที่ผมบอกว่าแต่ละข้อมูลแต่ละชิ้นเนี่ยเป็นข้อมูลที่ ไม่ได้เยอะเกินไปเลยสำหรับคนที่ใช้เป็นนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีเวลาเราย้อนกลับไปนะครับ เราก็จะสามารถที่จะรู้จริง ๆ จังๆว่า candidate เนี่ย มี working experience ที่แน่นแค่ไหน